ขวัญเนี่ยวันเนี้ยมีคำถามที่มาจากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียน
สามสิบหกคำถามที่ทำให้คนรักกัน
เพื่อสานสัมพันธ์อันดีงามของพวกเรา แล้วกัน ตอนนี้อยู่เรียนอยู่ที่
โอ้ my god ไม่ไหวแล้ว
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนพบกันแล้วกับรายการ
ของแพง
ของขวัญ เย้ สวัสดีทุกคนแล้วก็ต้อนรับกลับสู่ช่องของแพงของขวัญอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนกลับเข้าด้อมกลับเข้าด้อม ขวัญเนี่ยวันเนี้ยมีคำถามที่มาจากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนซึ่งตอนเนี้ยขวัญอินมากเออแล้วก็เลยจะเอาคำถามเนี่ยมาถามแพงซึ่งคำถามนั้นก็คือ
สามสิบหกคำถามที่ทำให้เราสนิทกัน เพื่ออะไรวะ
เออวันนี้ก็เลยจะเอามาถามแพงกันนะคะทุกคน
ใช่แล้วก็เป็นการเรียกเราให้ดูซีรีส์ไปในตัว
โอเคถ้างั้นเราก็ไม่รอช้านะคะเราก็ไปเริ่มกันเลย
สามสิบหกคำถามที่ทำให้คนรักกัน เวอร์แล้ว
อันนี้คือเธอจะ convince ให้ฉันไปดูเรื่องนี้ให้ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าฉันจะเอาคำถามนี้มาเล่นกับเธอก่อน เพื่อสานสัมพันธ์อันดีงามของพวกเรา มาคำถามที่หนึ่ง
มาดูคำถามแรกดีกว่า มา ถ้าคุณสามารถชวนใครไปดินเนอร์ด้วยก็ได้ คุณจะเลือกใคร
เอาละค่ะแพงค่ะคำถามที่หนึ่งจบไปเรียบร้อยแล้วถ้าคุณสามารถที่จะเอ่อเลือกคนไปดินเนอร์ด้วยก็ได้หนึ่งคนคุณจะเลือกใครคะ
ดินเนอร์เหรอ
เออใครก็ได้ในโลกนี้อะ
ดาราเหรอดาราเหรอ ใครก็ได้ เออ คุณพีเอ็มแท็กยอน
<laughs> พี่แท็กยอน จริงเหรอ ขอเหตุผลค่ะ
เหตุผลเขาหล่อค่ะ
หรอเธอชอบแท็กยอนเหรอ
ใช่ฉันชอบทักยอนชอบทักยอนจนแบบคริสติน่าคริสติน่าคือ roommate นะคะทุกคนจนคริสติน่าแบบอยู่ชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบไม่เคยเห็นแพงติ่งขนาดนั้น
เหรอเนี่ยฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็นเคยรู้มาก่อนว่าเธอชอบแท็กยอน
ไอ้ฉันชอบทักยอน
หรอ
มาก มากมาก
ส่วนฉันเนี่ย ฉันจะเลือกเธอ ฉันจะขอเลือก เจมินาย ฉันจะขอเลือกคนนี้เพราะว่าเพราะว่าเขาก็เล่นหนังดีมากแต่เขาเด็กมากเลยแทงรู้ป่ะ สิบแปด
เฮ้ยเท่าไหร่อะสิบแปดแม่เจ้าโคตรเด็ก
สิบแปด คือเขาคือแต่เขาร้องเพลงเพราะมากเวอร์ อยากดูเขาร้องเพลงไหม
โอเค
โอเค อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อต่อไป
คำถามต่อไป ความทรงจำที่ดีที่สุดของคุณ
ที่สุดเลยเหรอ แสดงว่าเลือกได้อย่างเดียวดิ
โอเค แพง ความทรงจำที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร
โหโคตรยาก
ยากอ่ะอันนี้ยากมากอ่ะ เอางี้ เอาเขาให้ของขวัญอย่างเดียว เออ
เลย
อืม คือเอาฉันพูดก่อน ฉันรู้สึกว่ามันมันมีสองสองอันที่ฉันคิดว่าดีอะนะ อันแรกก็คือคลิปแรกที่เราถ่ายด้วยกัน คลิปที่นั่งงงๆอ่ะจำได้ว่าที่ที่นั่งอ่ะเพื่อเพื่อความอรรถรสนะคะเราจะเปิดให้ทุกคนดู นี่คือแพงของขวัญ
โอ้ยหน่อยแล้ว
เป็นคลิปแรกของตำนานช่องของแพงของขวัญนะคะเอาละค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ ดิ่งไปกับของแพงของขวัญนะคะ ไม่ใช่ดิ่งแบบลงเหวนะคะ เราจะดิ่งไปที่คลิปแรกของพวกเรา นี่ ให้มันได้อย่างนี้สิ
ปวดหัว โอ้ยตอนนั้นฉันยังผมดำอยู่เลยขวัญผมยาวด้วย
ค่ะ วันนี้พบกับ อี พี ศูนย์ของเรานั่นเอง แล้วกัน สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ เออ ชื่อขวัญนะ แล้วก็ตอนนี้อยู่เรียนอยู่ที่
โอ้ my god ไม่ไหวแล้ว
คลิปอะไรของเราอ่ะ
เออตัดเลย
แล้วกัน ตอนนี้อยู่เรียนอยู่ที่
โอ้ my god ไม่ไหวแล้ว แบบติงตองมากเลยอะ
ก็
ตอนนั้นฉันตัดเลยเหรอปะ
เกี่ยวกับขวัญนั่นเองก็คือ University เป็น
เย้
เด็กปีสองกันทั้งสองคน
ตอนนี้เป็น sophomore นั่นเอง ใช่ ตอนนี้เราเรียน Computer Science นั่นเอง อะไรนั่นเองหลายรอบมาก ภาษาไทยคือวิทยา
ไม่ไหวแล้ว
เออ โอเค มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเราไงแพง แล้วคือจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะคือเป็นช่วงที่แบบมึงพูดไม่เป็นเลยอ่ะ คือแบบเพิ่งถ่ายครั้งแรกแล้วก็เขินกล้องทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันเป็นจุดเริ่มต้นของช่องเรา เออ อันนี้เป็นความทรงจำที่ดีอย่างหนึ่ง
ชอบคลิปไอ้ชอบตอนที่ถ่ายไม่ใช่ชอบตอนที่ถ่ายชอบในตอนแบบถ่ายเสร็จแล้วก็เขียนเสร็จก็คือไอ้คลิปเขียนโค้ดสร้างเว็บในหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าตอนเขียนเสร็จอะก็คือมีเว็บใช่ปะแล้วหลังจากที่แบบมีเว็บแล้วก็ลงคลิปไปคนก็แบบเข้ามาแบบพิมพ์ในเว็บอะแล้วก็พิมพ์แบบทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งมากเพราะมีความรู้สึกว่าเออแบบ
อืม
วิดีโอที่เราโพสต์ออกไปมันก็มีแบบ impact ให้คนอะไรเงี้ยแบบอาจจะแบบ inspire ให้คนไปเรียนคอมหรือว่าแบบ
อืม
เอออาจจะแบบเป็นกำลังใจในการแบบเรียนเรียนรู้ต่อไปอะไรประมาณนี้ก็เป็น
อืมอืม
feeling ที่ดีครับแต่ตอนเขียนนี่เหนื่อยมากจำได้ไหมขวัญ
เหนื่อยมาก คือแบบตอนแรกจะเขียนชั่วโมงเดียวกลายเป็นแบบ สักครึ่งวันอะกว่าจะเสร็จ เพราะว่าเอาจริงเรา
ใช่
perfect กันเกินไปเว้ยแพงคือคือเราอะแต่งให้มันสวยเว้ยมันก็เลยใช้เวลาเยอะคืออยากให้เราอะเลือกคลิปที่เราชอบที่สุดในช่องหนึ่งอัน
โอเค
อ่ะฉันก่อน ส่วนตัวฉันนะ คลิปที่ฉันชอบที่สุดคือคลิปนำโดซัน คือคลิปมันเป็นคลิปที่แบบพอเราไปดูเออตัดเองแล้วก็แบบถ่ายเองใช่ป่ะแล้วก็แบบรู้สึกคอนเทนต์ดีมากแล้วก็ออกมาเป็นคลิปแบบมีผลงานจริงๆแล้วก็เพลงปลุกใจมากเรารู้สึกว่าเราจะดูคลิปเนี้ยซ้ำบ่อยมากก็เลยรู้สึกว่าเออคลิปนี้ชอบมากๆส่วนตัวอืม
<laughs> อันนั้นตัดเองด้วยนี่ เราชอบคลิปเรียนจบ
อ่า
มีความรู้สึกว่ามันแบบเป็นการ wrap up chapter ของชีวิตเรามีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ทำช่องก็คงไม่ได้ถ่ายเก็บไว้แล้วมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ถ่ายเก็บไว้จะ regret มากๆในอนาคต
อืม ใช่ใช่
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่แบบเออก็ดีเหมือนกันนะที่ทำช่องของแพงของขวัญ
เออโอ้ย โอเค
<laughs>
อ่าคำถามต่อไปนะคะคำถามต่อไป
บอกสิ่งที่ชอบในตัวอีกฝ่าย
โอเคบอกสิ่งที่ชอบในตัวอีกฝ่าย
เอาจริงเหรอ
สิ่งที่ชอบในตัวอีกฝ่ายคิดไม่ออกขอคิดแป๊บนึงไม่ใช่ไม่ใช่มันมีเยอะมันมีเยอะเราต้องคิดอันอันเดียว
<laughs>
อันเดียวโอเคปะ ฉันเลือกก่อนฉันได้แล้วเธอเป็นคนร้องเพลงเพราะ แล้ว แล้วฉันเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนแต่ฉันรู้สึกว่าเธอ
เดี๋ยว
อดทนกับฉันมากแบบเธอแบบจะช่วยช่วยเหลือฉันตลอดแบบว่าเวลาฉันร้องเพี้ยนออกคีย์เธอก็จะแบบว่าค่อยๆตบกลับให้ฉันก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนมีความอดทนแล้วก็แบบว่าเออร้องเพลงเพราะ
โอเคลองลองคิดออก ชอบชอบความ passionate ในตัวขวัญซึ่งแบบจะเป็น passionate แบบอยู่ดีๆก็ไฟลุกขึ้นมาแล้วก็จะทำก็คือจะทำเลย <laughs> ซึ่งมันก็ก็ดีไงก็คือไม่งั้นช่องมันจะไม่เดิน
อะไร
<laughs> แล้วงานก็จะไม่เดินเออซึ่งก็แบบมีความรู้สึกว่าแบบเป็นคนแบบ push ให้แบบตัวเราแบบ เรียกว่าอะไรอะแบบ work hard มากขึ้นอะไรอย่างงี้เพราะเห็นความ passionate ในตัวขวัญแล้วก็เออเราก็ควรควรที่จะ work hard มากกว่านี้ในทุกสิ่งในชีวิตเหมือนกัน
จะร้องไห้ แบบคำถาม
ซึ้งเฉยเลยว่ะ
คำถามนี้มันเออซึ้งเฉยเลยอะอะไรอะ โอเค ก็นั่นแหละทุกคนเราก็ผ่าฟันฝ่าฟันกันมาขนาดนี้เราต้องไปต่อให้ถึงแสนซับแพงสู้
สาธุ
ๆคำถามต่อไปค่ะ
คำถามต่อไป เดี๋ยวดิ ตากูถามบ้าง ถ้าวันหนึ่งเราสองคนกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน มึงอยากเตือนอะไรให้กูรู้ไว้ก่อน
กูนอนกรนนะ
อ่ะเอาแค่นี้พอ
เอางี้เราเปลี่ยนคำถามไหมถ้าสมมติเราวันหนึ่งต้องแบบเป็นรูเมทกัน
เออเออเออ จะเตือนอะไรอีกฝ่ายโอเคโอเค
ขอขอคิดแป๊บหนึ่งเตือนว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สะอาดขนาดนั้นแต่เราก็สะอาดกว่าที่คิด
แรงมาก
เพราะฉะนั้นอย่าแบบเพราะฉะนั้นแบบอะไรหกอะไรเงี้ยฝากเช็ดด้วย
ว้าว
<laughs> ถ้าแบบหั่นผักแล้วแบบเศษผักมันตกมันก็ต้องเช็ดไหมขวัญ
อ่ะใช่ใช่ใช่อันนี้คำจริงอย่างงี้ฉันก็ฉันก็ทนไม่ได้เหมือนกัน
ดีละ
เออ แต่ว่าสิ่งที่ฉันจะเตือนเธอก็คือฉันเป็นคนกรี๊ดดังมากคือแบบว่าถ้าฉันดูซีรีส์ที่ฉันชอบแต่ฉันโทรคุยกับพี่สาวฉันฉันจะแบบว่าอย่างเงี้ยแล้วฉันก็จะแบบ ใช่ก็เลยต้องเตือนเธอไว้ก่อนนะแพง โอเค
ได้คิว <laughs>
โอเคค่ะคำถามสุดท้ายแล้วแพง
คำถามสุดท้ายนี่ไง อ่า จ้องตาอีกฝ่ายหนึ่งนาที แล้วจะถามอะไรก็ได้ โดยอีกฝ่ายต้องตอบความจริงเท่านั้น
เอ้ย โอเค
ได้มาดิ
โอ้ย
เราจะจ้องตากันยังไง
นั่นดิอิมแพกมันไม่ได้อะขวัญ
งั้นเราไม่ต้องจ้องตาก็ได้เราถามอะไรก็ถามหนึ่งคำถาม
โหยากอ่ะ
อืมถามว่าอะไรดีนะ
<laughs> อ่าถ้าสมมติมีแฟน
อืม
ถ้าสมมติมีแฟนอยากให้เพลงอยากให้แฟนเล่นกีตาร์เพลงอะไรให้
ตายมันไม่ได้สิคือมันคนไทยหรือคนอะไรอ่ะสมมติว่าเป็นเพลงไทยที่ชอบที่แบบว่าอยากให้แบบแฟนร้องให้ฟังนะ อยากฟังเพลง
ไม่ต้องร้องก็ได้ค่ะเล่นก็ได้นึกออกปะ แบบเล่นแบบ
ไม่ได้ฟังก็ได้
fingerstyle นึกออกปะ
ต้องเป็นเพลงข้างกันเท่านั้น เธอ อยู่ตรงนั้นอะไรวะยืนอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้าน เพลงมันโรแมนติกมากมันเหมือนกับว่าทั้งเมืองเนี้ยคือมันแบบเป็นไปได้น้อยมากที่จะได้เจอเธอจากคนเป็นล้านแต่สุดท้ายวันนี้ฉันได้เจอเธอและฉันได้อยู่กับเธอโรแมนติกมากต้องเปิดในงานแต่งเท่านั้นค่ะขอถามแพงกลับด้วยค่ะ ว่าถ้าคุณมีแฟนคุณอยากให้แฟนคุณร้องเพลงอะไรให้คุณฟังคะ
เออ ไม่ได้คิดว่ะเอาใหม่นะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ขอดู list เพลงตัวเองตอนหาไม่ได้คิดว่าอยากฟังเพลงอะไร โอ้โหโคตรยากเลยอะขวัญ <laughs> เพลงที่จะเปิดงานแต่ง
เออ
Different Worlds
โอ้เหมือนเคยเคยคุยคุยคุยฟังเลยอะ
ใช่มันเป็นเพลงที่ถ้าอ่านเนื้อมันจะอารมณ์ว่าแบบเหมือนฉันเป็นคนของทะเลแล้วเธอเป็นคนของพื้นดินน่ะแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่ใช่อ่ะ ฉันก็จะข้ามไปที่ฝั่งไปหาเธอเองอะไรแบบนี้
เอ้ยนั่นแหละไอ้ยาไอ้ยา
<laughs>
โอเคคำถามเพิ่มเติมนะคะจากทางบ้านทางบ้านก็คือฉันเองค่ะ คุณแพงคิดยังไงกับการที่มีคนจิ้นเราสองคนคะ
เออ
แพงไปต่อไม่ถูกเลย
มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรให้จิ้นเหรอ
เมื่อก่อน ก่อนมันมีจริงๆนะเว้ยมีคนแบบว่าของแพงของขวัญคือคือไม่คนคิดว่าเราพี่น้องกันก็คนจะคิดว่าเราเป็นแฟนกันหรืออะไรประมาณเนี้ย
ใช่เขาคิดเขาคิดว่าเป็นแบบพี่น้องกันเพราะชื่อไงแต่จริงๆอ่ะขวัญก็ไม่ได้ชื่อของขวัญแพงก็ไม่ได้ชื่อของแพงนึกออกปะ
ใช่ใช่ เออแล้วก็มีคนบอกว่า เขินพี่แพงพี่ขวัญจังเลยค่ะ ใช่
ไม่รู้ energy energy แบบ energy เราอาจจะแบบมีความเท่ไงแล้วขวัญน่ารักไงมันก็เลยแบบ
เอออาจจะ
<laughs>
แนว คอนทราสต์ กัน
เออ
เราไปทำไอ้ท่าไหนให้เขาเข้าใจผิดว่าแพงเมื่อก่อน
นั่นดิ
ขอลองย้อนดูช่องสิ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเรานั่งด้วยกันแล้วเราดูน่ารัก
<laughs> เอ้ยฉันจำไอ้ติ่งเกาหลีได้ <laughs> จำโอ้โหไม่ได้ดูคลิปติ่งเกาหลีนานมาก
เออสองปีแล้วอะ สามปีแล้วอะเธอทำได้เราทำกันมาสามปีแล้วนะ
นั่นดิ นานอยู่นะ
ฟูดออดิงก็สนุกนะตอนนั้นอะไม่รู้ทำ
เออใช่ฟูดอนดิงฮา
แล้วก็มีเราร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกนะคะแพง
Wow.
นี่ไงเราเป็นอะไรกันต่อไอ้ยะ
นั่นไง <laughs>
นี่แหละ
เรียบร้อย
อันนี้ไงคำถามทายใจใครรู้ใจมากกว่ากันอือเป็นไงคะแพงวันนี้แพงรู้สึกยังไงบ้างกับ คำถามที่ขวัญนำมาให้วันนี้รวมถึงซีรีส์นี้ด้วย
เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะไปดูซีรีส์บอกขวัญแล้วว่าเดี๋ยวจะรอให้ตอนมันออกให้หมดก่อนแล้วค่อยดูทีเดียว
วันนี้ก็สนุกสนุกนะแพงอันนี้เป็นคลิปแบบชิวๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบมั้ง ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนถ้าอย่าลืมกด ไลค์
กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 ง
subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะทุกคนค่ะโอเค โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้
ของแพง
ของขวัญ ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ฉันจะถามเธอว่า สรุปแล้วฉันร้องเพลงเพราะไหม
ตอนอะถ้าแบบตอนรู้จักกันใหม่ๆได้ยินขวัญร้องเพลงครั้งแรกอาจจะให้คะแนนสักสี่ ตอนนี้ให้สักตอนนี้ให้สักแปด
เอ้ยเฮ้ยจริงปะ
เออ